สรุปตลาดหุ้น หนึ่ง นาที วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตบวก หก จุด ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสาม จุด มูลค่าซื้อขาย หกหมื่นสามพันยี่สิบสอง ล้านบาท สถาบันขาย สามร้อย กว่าล้านบาท ต่างชาติขาย สองพันหกร้อย กว่าล้านบาท เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐยังปิดบวกได้นะครับ แม้ว่ายอดขายปลีกจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ภาคการผลิตเพิ่มสูงสุดในรอบ สิบ เดือนเลยครับ และในคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปิดทำการ เนื่องในวัน Juneteenth ส่วนตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ก็ผันผวนมากๆนะครับ วันนี้ดัชนีลงลึกไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด จุด ก่อนจะขึ้นมาปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสาม จุด โดยมีแรงซื้อหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ เช่น DELTA HANA จาก Sentiment บวกของหุ้น NVIDIA ครับ ทำให้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ปิดบวกมากที่สุดกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยกลุ่มบรรจุภัณฑ์ บวก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ Sentiment บวกจากสัญญาณฟื้นตัวของจีนครับ ทำให้วันนี้เซ็ตได้แท่งเทียน Hammer ซึ่งเป็นสัญญาณโมเมนตัมเชิงบวกครับ